ป้าดพี่น้องเขาบ่อยากพาก บอดข่อยนอนนี่ คัน
อันสวัสดีครับพี่น้องต้องเรียนมันหินมันนี้คนเดียว เอาลงมา
ข่อยเว้า หัวหน้าเขาก็นอนต่อ แม่น้องอาจจะเก็บของนะคะ เอา
ฮะ
ไปใส่ต่อมานี่
มื้อนี้อุบล
มีเส้นสัญญาอยู่ป่ะ
บ่บ่มี
ไม่แต่ เธอหายไปใส่ช่วงหนึ่ง
อยู่ในรถ
ฉันมาใส่สุดให้อายมันมีคนใส่
อยู่ในรถ
แม่นบอ
โอ้ยเบิ่งบรรยากาศ
เอา บรรยากาศฝนเล่นกัน
เมียกก็เมียก
เงียบไปดีละ
แชะเบิดแล้ว
เงียงแฉะ
ดาก
ไม่เห็นเธอนอนอยู่นี่เนาะ หัวหน้านอน แต่งหน้านอนเพิ่นล่ำอยู่มื้อนี้ก็ได้ เพิ่นขึ้นล่ำอยู่นะคะ ล่ำอยู่แล้วเพิ่นก็นอน ไปต่อเมื่อยครับ คันเด้อหัวสูบเขาเฮ็ดหูหนูหรือมีแต่หลับ
ผู้ใดขับรถ
แม่หมูหวาน
อ๋อแม่หมู
แต่ฉันว่าสิ
ขับไป
ฉันว่าสิครับก่อนไปนี่ฉันว่าฉันบ่ทันอยากนอน
ไกลอยู่ดิ
ฉันสิครับสองร้อยแปดสิบโลพุ่นน่ะ
ไปนอนในรถกำลังสิหลับแม่งอัน ยุงมาตอมหู
เอายงก็สิไปอยู่ในรถ
เอาเขาเปิดกระจกไว้ไหมก็เข้าไป
โอ้บ่ได้สตาร์ทรถนอนติ
เออ
เอาคือบ่นอนนี่คั่น
มันเป็นแบบ
อืมอืมเป็นแบบนั้น
ที่ว่างไหนวะ มัน มันเมียก
อืม เข้าใจ ไปไป ไปให้เขานอนก็พี่น้อง ตาก็ ป้าดพี่น้องเขาบ่อยากพาก บอดข่อยนอนนี่ คันเล่าอั่น เอาผ้าห่มบอกเขาเป็นจั่งใดตื่นใหม่ <laughs> คิดว่าดอกว่า ฝันดีนะครับบอส บ่ครับปลุกเธอดอกเดี๋ยวเรานอน เก็บของแล้วนะคะ วันนี้เราเดินทางไกล ไปจังหวัดอุบลราชธานี ไปอุบล เดินทางไปอุบลอำเภอน้ำขุนนะคะ เดินทางไปน้ำขุนระยะทางเกือบสามร้อยกิโลนะคะ มื้อนี้ น้ำใจเกินร้อย แจ้งเลยพี่น้องฟ้าแจ้งออกแล้ว
บ้านนนบ้านนนยังไง
อิหยัง
บ้านยังก็บ้านหินโคนไหม
บ้านหีคน
บ้านหินโคน
ซื้อบ้านยังจะไปซื้อบางจัน
บ้านหิน ที่เป่าห้อยใจร้ายเลยตอนนี้มันคิดมันคิดบอกไอ้แจ็คกี้ก็มันอันเจอันเจซี่ซีบอกไหม บ้านหินโคน
เอาตั้งใจจะไปตั้งวางฉันเนาะ
อืมข้อยกินก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้ก็เทิงฮ้อนแต่ละหน่อย
เป็นไง
ที่ข้อย สั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะมัน อีนี่แม่บ้านบ้านบ้านหินโคน หนีเงินเขาตลกมื้อแลงเขาสิว่าว่าแจ็คกี้กับอีซีได้บ่ อันสวัสดีครับพี่น้องต้องเรียนบ้านหินบ้านหีคน เอาลงมา เทิงฮ้อน
คอยเว้าอยู่เมื่อคืนนี่ก้นหัวอยู่ คันคนเว้าบ่ถ่องคนนั่นปากแวงเพดานว่าเอ้ยยัดนี่พี่น้องบ้านหีคน
อันเอี้นั่นนะเอี้อัน
แย่เอ็นไหม
เออ
แย่เอ็นรัตนศิลป์เออ วันนี้พี่น้องบ้านหีคน บ้านหินคนหีคน หินคนหีคน
เกือบแม่นั่นลูกศิษย์รูปลงคอแม่กินเลย
บ้านหีคน นะ มีก๋วยเตี๋ยวบ่
ทั้งกินทั้งหัว พอรอบ้านนี้คน อุ้ยเก็บสากก่อน
บ้านหินโคน เออทางพี่เขาเจ้าเป็นทางไทย บ้านสิบ่ได้ล่ำก็ได้ล่ำเฉยเนาะ
เออบ่ตกเสยเนาะ
ข่อยหังคิดข่อยว่าเอ้า มันไปบ่เป็นแต่มีคนผู้ใด
บอกก็ไม่บึงอยู่
เออ
บอกก็ไม่บึงมาอันไม่บึงมาเจ้าใจทุกข่อยล้ำบ่คะเพิ่นว่า
เออ
คันนั้น คันบ่ให้ล้ำนี่ทุกข่อยก็สิเอาแต่ค่าน้ำมันกับค่าคนคอนวอยหยังสินะแล้วเว้าเนาะ
เออเออ
มันนี่คันให้ล้ำนี่ ทุกข่อยเอาเต็มเด้อ
เออ
ถ้าบ่ได้พอสองร้อยคนผู้ใหญ่ขาดทุนบักคักนี่ว่าซั่นละว่าเนาะ
ยายบึงว่า
เออก็กันเว้าอยู่นำกันนั่นล่ะมีไอ้แน่นวัชรากับเมีย กับข่อยก็เล่าล่ะสี่คนพอดีนายบอยย่างได้ย่างไปผู้มาพอดี สิเล่นบ่หยังสินะเพิ่นก็เลยเว้าคือหมู่แม่เว้าแหละ
มันก็บ่เป็นแสดง
สู้เล่นโลดว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยบอกน้อยๆขึ้นตั้งเวทีอีกแหละ
คนก็หลายจบเจือแล้วเนาะ
อืมไม่หลายปานใด
อีหลีเด้ถือว่า
ถือว่าได้ดิ
ห้วยคันคันแม่นส่ำใดส่ำหนึ่งนี่คันฝนตก
บ่มาจ้อย
ป๊าดจนว่าฮอดทุ่มทุ่มกว่าพุ่นเด้ฝนตกอะ
ให้ฝนตกสองทุ่มพุ่นแม่
เออนั่นแหล้ว แล้ววันนี้อัน
แล้วตั้งไว้ที่รอบสองสองทุ่มครึ่งพุ่นนี่
ข้าวเดียวนี่เนาะ
แต่ว่าเขามานั่งเอานี่ ข้างในมาหัวไปวันนี้แล้วแล้วไว้ที่เห็นบ่แม่แต่ก็เอามานั่งอยู่นี่มันก็สิเป็น
แม่นอยู่ที่แรกแฮ่งอัน
เออ
ข้าวเดียวนึงเนาะ
เออ
อันบ่ตอนตอนว่าที่แรกนั่นมันมีแต่โครงเหล็กอยู่ ตอนมาที่แรกมันมีแต่โครงเหล็กมันว่าท่านแล้ว
อืมแต่พวกเล็กบ่ทันนี่แผงอัน
เออ
นั่งร้านข้างบ่ทันได้ขึ้นเนาะ
อืม
ฮะ อิหยังบ่มีหยังอย่างเนี้ยเลย
มันมีดอกไปจอดเซเว่น
นี่นั่นน่ะ ผัดอันซิวติเอาซื้อมาขึ้นบ่แซ่บบ่แซ่บนิ่มเหยียบไม่เอาไปจังเนาะ
ฮะ
ผัดซิวร้านนั้นน่ะบ่แซ่บบ่แซ่บอยากซื้อ
โอ้ยมันบ่แสบดอก
เดี๋ยว
อันไหนที่ขายไว้ยันอันละสิบบาทยี่สิบบาทนั่นหลายๆพัดสุอยางนั่นมันบ่แสบดอกแม่ คันสั่งเอาใหม่ๆแค่แน่อยู่
เดี๋ยวมันไปซื้อ
นั่นล่ะค่ะ
คือบ่มีแนวซื้อซิวพอหรอบ้าตอนมื้อนี้มามัน
แกมันบะคน คนก็หลายจบเปียแค่แน่อยู่ อันคนบ่หลายก็เสียนั่นอยู่นะครับพี่น้อง
เจ็บคอบ่ซั่น
อ้ายเป็นหยังเนี่ย
เจ็บคอ
เจ็บคอ
ไปหาหมอ
อืม มึงก็บอก
อักเสบว่าซั่น
กลืนน้ำลายลงก็บ่ได้
นะดิ
นะ
เอาเจ็บคอหลาย
เราว่าอยู่ว่ามันเป็นคือจังฮ้อนในอยู่ในคอ
เห็นแต่ว่า
คือฮ้อน
ข่อย
กินยา
มันเป็น
มื้อนั้นเขาก็เป็นอยู่นี่สู้ทางนอกก็บ่ได้รอรออยู่
อ้ายบ่ค่อยกินอ่ะบ่ค่อยกินน้ำ
อืมนี่แหละเนาะว่าซั่นก็ว่าเนาะ
มันพักผ่อนบ่พอ
มันเมื่อเมื่อวานเมื่อเฮาเรียนมาเรียนนี่นางจมมาแงกบ่ได้เขาเจ็บคอมื้อนี้
เออ
ไปฉีดยาน้ำหมออู้ข่อยเศร้า
เราไปฉีดยาเราไข้เออ
อีกสองงานเฮาอดเอา
อืมเศร้าเลยล่ะ
สาวสาวนี่สาวใหญ่แห้งว่าจันลืมไป
ฉีด
สาวใหญ่ก็มาบ่ได้ออกผล
สามงานสุดท้ายเนี่ยสาวใหญ่แห้งพี่
เอา
ห่างกันงานละสามร้อยโลจ้ะ
แห้งเล็งแห้งเมื่อย
เนี่ย จังว่าสิค่อยอั่นตอดไปหมู่ข่อยว่า คันออกไปโดยวนี้กันร้านนั้นปิ้งไก่ตำบักหุ่งเขากันยังบ่ทันได้ปิ้งไก่ให้นะว่าสิค่อยไป
ปิ้งแล้วคันได้สุก
เออปิ้งยังบ่สุก ก็สิออกไปตอนนี้ก็ได้เตยล่าแล้วโอ้ยบัดนี้เดิน
ว่าเราก็จะไปจกกับเขากันนะ
ไป
ลูกแม่เขาหนึ่งแล้วแหละไปโจกเขา
เข้าไปใช้ก่อนฮือ
อืม
เอาผม
พี่ข่อยลืมงาน
อุบล
นั่น
น้ำคุณ
แล้วไปโอ้
เด็กคุยธุระ
อำเภอน้ำขุ่น
เออ
แล้วไป
แล้วแล้ว
นะ แล้วไป
แล้วแล้วเอา
ยัง
โอเคครับพี่น้อง
คุยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน
ขอบคุณพี่น้องนะคะ
นางเอกบีคุยธุระ คุยธุระ
ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟัง
ขออนุญาตนางเอกบีคุยธุระค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยค่ะ
เอาคุยก่อนเดี๋ยวจะไป เอา
บ๊ายบายค่ะ